ทำไมหายไปอ่ะ เป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล
ขอบคุณนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่ยังสนใจเราและยังไม่หายไป
อืม เบลคือ เรามาลองคิดคิดดูแล้ว วันนั้นเราพูดจาไม่ดีใส่เธอจริงๆอ่ะ
เราเองก็หัวร้อนจนไม่คิดจะฟังเธอเหมือนกันนะ แต่ที่เราทำไป เราแค่กลัวว่าจะเจอกับความเสียใจเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา
นี่แค่เราเริ่มคุยกัน มันก็เริ่มจากคำว่ากลัวแล้วอะ แล้วต่อไปมันจะ work เหรอ
นั่นน่ะสิ ทั้งๆที่เราเชื่อว่าการเจอกันของเรา มันคือพรหมลิขิตแท้ๆ แต่เราก็อดกลัวไม่ได้อยู่ดีอะ
เดี๋ยวนะ พรหมลิขิตเหรอ นี่เธอเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อืม เชื่อสิ
งั้นเราขอให้เธอเชื่อมั่นในตัวเราได้ไหม เชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี อย่างน้อยพรหมลิขิตก็พาเราสองคนมาเจอกันไม่ใช่เหรอ
อืม
คือเอาจริงๆเรื่องที่เธอสงสัยเราเนี่ย มันเล็กน้อยมากเลยนะ ถ้าเทียบกับเรื่องของพ่อเธอ ถ้าเรื่องแค่นี้เธอยังหวั่นไหว แล้วเรื่องของพ่อเธอ เราจะผ่านไปได้ยังไงอะเบล ถ้าเธอคิดจะจริงจังกับเราอะ เราอยากให้เธอเชื่อในสิ่งที่เราบอกอะ
โอเค ต่อไปนี้เราจะเชื่อในสิ่งที่เธอบอก และเราจะไม่หวั่นไหวกับเรื่องเล็กน้อยอีก
อืม ดีแล้ว งั้นเราไปซ้อมดนตรีก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนไทม์เธอให้เวลาเราหน่อยนะ เราสัญญา ว่าเราจะรีบหาทางออกเรื่องป๊าให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ เราจะเป็นคนไปจากที่นี่เอง
แต่ใครจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อนำทางรักให้ได้อย่างหวังเชื่อในเวทมนต์หรือเชื่อเหตุผลก็เจ็บได้เหมือนกัน ต่อให้ปาฏิหาริย์มีจริงแค่ไหนถ้าฉากสุดท้ายเราต้องเลิกรา ก็คงเหลือเพียงวันเวลากับใจ